อี พี นี้นะครับเราจะมาพูดถึงจุดฟาร์มเวลนะครับที่สามารถเก็บเลเวลได้ในเลเวลต่างๆตั้งแต่เลเวล ยี่สิบสอง ถึงเลเวล ห้าสิบ นะครับวันนี้ผมจะมาชี้จุดให้เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ใน Open Beta ได้แน่นอนนะครับผม
ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมหนึ่ง First Game Club เช่นเดิมนะครับ อี พี นี้เราจะมาบอกนะครับจุดฟาร์มเวลเก็บเลเวลบอทเลเวลนะครับในเลเวลในช่วงเลเวลต่างๆนะครับตั้งแต่ ยี่สิบสอง นะครับถึง ห้าสิบ เลย ถ้าใครไม่อยากพลาดนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราเข้าไปดูจุดแรกกันเลยนะครับจุดแรกนะครับก็คือ แอมโบเนต นะครับเป็น monster หอยทากนะครับธาตุน้ำเนาะเป็น monster ขนาดใหญ่นะครับให้ base EXP นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ EXP ต่อ Odin Blessing นี่อยู่ที่ ห้าสิบเก้า เลยนะครับผมเดี๋ยวสามารถเปิดเข้ามาดูนะครับในตรงการ์ดแล้วก็คลิกที่ตัว monster แล้วก็กดวิ่งไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวนี่นะครับจะเป็นจุดที่อยู่ของ monster หอยทากนะครับผม monster หอยทากนะครับจะเป็น monster เลเวล ยี่สิบสี่ เนาะขนาดใหญ่ก็จะตีลงช้าหน่อยแต่ถ้าเพื่อนๆมาเป็นปาร์ตี้เนาะก็จะสามารถตีลงได้ไวมากขึ้นให้ base EXP ในช่วงเลเวลนี้ได้ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่จะมาเวลเนาะก็ตรงนี้เป็นจุดแนะนำจุดหนึ่งเลยการ์ดของ monster นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดีในช่วงแรกเลยเพิ่ม P Attack นะครับผมแล้วก็เจาะเกราะด้วยอย่างละ สามสิบ นะครับก็สามารถเอาไปใช้นะครับใส่กับ weapon ได้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะดีเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปเนาะจุดถัดมานะครับผมจะเป็น monster ครีมี่นะครับ monster ครีมี่เป็น monster เลเวล ยี่สิบเจ็ด นะครับ monster ขนาดเล็กนะครับให้ base EXP อยู่ที่ หกสิบสาม เนาะ EXP ต่อ Odin Blessing ก็ หกสิบสาม เช่นกันนะครับเลเวลแนะนำนะครับอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ นะครับผมการ์ดที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีเช่นกันนะครับก็คือ P Bonus Damage นะครับบวก หกสิบ เลยใส่กับสายโจมตีกายภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเป็นการ์ดที่ใส่ในส่วนของ Accessory นะครับผมก็แนะนำให้เพื่อนๆมาเวลได้นะครับผมเนี่ยนะครับเป็น monster ขนาดเล็กตีแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับบอทเดี่ยวก็ได้หรือว่ามาเป็นตี้ปิดไวๆแยกมุมกันอยู่ก็สามารถเวลได้ไวมากๆเลยนะครับจุดนี้การ์ดก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับอาจจะมีคนมาบอทในช่วงแรกๆค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับผมโอเคครับไปดูที่ถัดไปนะครับ ตัวถัดมานะครับ monster ถัดมานะครับเป็น monster สโมกี้นะครับสโมกี้เป็น monster level สามสิบสองธาตุดินเนาะ monster ขนาดเล็กเหมือนกันเลยนะครับให้ base EXP นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด EXP ต่อ odin blessing ก็ เจ็ดสิบเอ็ด เช่นกันเลเวลที่แนะนำให้มาเวลตรงนี้ก็คือ สามสิบถึงสามสิบห้า นะครับ ในส่วนของการ์ดเนี่ยก็ดีโคตรๆเลยนะครับเป็นการ์ดที่เพิ่ม Attack Speed ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนี่นะครับจะเป็น monster สโมกี้นะครับเป็นตัว Raccoon นะครับเพื่อนๆสามารถมาเวลได้เลยนะครับให้ base EXP ที่ดีและการ์ดที่ดีมากๆเป็นที่ต้องการในช่วงแรกเลยนะครับ โอเคเราไปดู monster ตัวถัดไปเลยนะครับผม monster ตัวถัดมานะครับผมที่จะมาแนะนำนะครับก็คือ monster ตัวซอมบี้นะครับ monster ตัวซอมบี้นะครับเป็น monster level สามสิบห้านะครับ monster ขนาดกลางเนาะให้ base EXP นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ EXP ต่อ odin blessing เนี่ยอยู่ที่ หกสิบสาม นะครับผม monster ตัวนี้นะครับแนะนำให้มาเวลตอนเลเวล สามสิบสามถึงสามสิบแปด นะครับผมเป็น monster ขนาดกลางตีลงยากนิดนึงนะครับผมมาเป็นปาร์ตี้จะดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดเนี่ยนะครับเป็นการ์ดเลือดนะครับใส่ตรงรองเท้านะครับผมค่อนข้างที่จะดีนะครับเพิ่มเลือดให้กับตัวละครได้ดีมากๆสามารถยืนได้นานมากขึ้นนะครับก็ให้เพื่อนๆมาทำการบอทนะครับในช่วงเลเวล สามสิบสามถึงสามสิบแปด ได้เลยนะครับผมโอเคครับไปดู monster ตัวถัดไปได้เลยนะครับผม monster ตัวถัดมานะครับก็คือ monster ฮอนนะครับ monster ตัวนี้เลเวลสามสิบหกนะครับได้ base EXP อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ EXP ต่อ odin blessing อยู่ที่ หกสิบสี่ นะครับ monster ขนาดกลางเนาะเลเวลที่แนะนำให้มาเวลนะครับก็คือ สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า เลยนะครับผม ก็มาเป็นปาร์ตี้เหมือนเดิมเลยขนาดกลางจะปิดช้าแต่ถ้ามาเป็นปาร์ตี้จะปิดได้ไวมากขึ้นนะครับ การ์ดก็ดีเช่นกันนะครับเพิ่ม Attack Speed นะครับใส่ตรง weapon นะครับผมค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับช่วงแรกแนะนำให้มาหาเพื่อจะใช้เร่ง Attack Speed ของสายกายภาพได้ดีมากๆเลยนะครับให้เพื่อนๆมาเป็นปาร์ตี้ลงบอทยาวๆนะครับในช่วงเลเวลนี้ได้เลยนะครับผม monster ตัวถัดมานะครับก็คือ monster โยโย่ monster ลิงนี่เองนะครับผม monster โยโย่เลเวลอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นะครับให้ base EXP อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ EXP ต่อ odin blessing ก็ เจ็ดสิบแปด เช่นกันเป็น monster ขนาดเล็กนะครับผมเลเวลแนะนำก็คือ สามสิบสี่ถึงสี่สิบ เลยตัวนี้สามารถบอทเวลยาวๆได้เลยนะครับในวันแรกคนก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับการ์ดเนี่ยเป็นการ์ดที่ค่อนข้างที่จะดีเช่นกันนะครับเพิ่ม P เจาะเกราะนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะครับค่อนข้างที่จะดีนะครับสายที่เน้นในการเจาะเกราะนะครับ damage ไม่เยอะแต่เจาะเกราะก็สามารถทำรีด damage ได้ดีเช่นกันนะครับเหมาะกับการมาบอทเดียวนะครับในตรงนี้ผาน odin blessing ได้ดีเช่นกันเลยนะครับผมโอเคเราไปดูจุดถัดไปเลยเนาะ จุดถัดมานะครับก็คือ Skeleton Decker นะครับผมเป็น monster level สามสิบเก้านะครับเป็น monster ขนาดกลาง ก็เหมือนเดิมเลยแนะนำให้มาเป็นปาร์ตี้เหมือนเดิม ถ้า monster ขนาดใหญ่กับขนาดกลางเนี่ยถ้ามาเป็นปาร์ตี้จะทำให้เพื่อนๆปิดไวแล้วก็ได้เลเวลที่ไวนะครับเลเวลแนะนำก็คือ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด นะครับผมได้ base EXP อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ EXP ต่อ odin blessing นี่อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด เลย ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมครับในการอัพเลเวลไปเลเวล สี่สิบ เนี่ยก็ให้มาเวลตรงนี้ได้เลยนะครับ คนก็จะมาเวลเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นที่บอทการ์ดนะครับของสายเวทเนาะลดได้ ร้อยยี่สิบ เลยนะครับ การ์ดนี้ดีค่อนข้างที่จะดีมากๆกับสายเวทเนาะก็จะมีพวกสายเวทอะมาบอทค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปเลยเนาะ จุดถัดมานะครับจะเป็น monster ขนาดใหญ่นะครับ ตัวมูกะนะครับมูกะเป็น monster level สี่สิบสอง นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะปิดยากเลยนะ ต้องมาแบบ full ตี้เลยนะครับ เพื่อจะมาทำการบอทตรงนี้นะครับเลเวลแนะนำตรงโมกะเนี่ยก็คือ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นะครับ base EXP อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ EXP ต่อ odin blessing เจ็ดสิบสี่ นะครับผมก็การ์ดของมูกะเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีเพิ่ม P bonus damage สองร้อยสี่สิบ เลยนะครับ ใส่ตรง Accessory ก็จะมีคนมาบอทในตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะต่อให้เลเวลสูงก็จะมีคนมาบอทเยอะหน่อยนะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยทำการอัพของก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาตีเนาะเพราะว่ามันปิดยากมันจะเสียเวลาค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับผม แต่ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นทางเลือกในการเวลได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูจุดอื่นเลยเนาะ จุดถัดมานะครับเป็น monster ปิโกปิโก้นะครับ monster ปิโกปิโก้เนี่ยเป็น monster level สี่สิบสาม นะครับผม เวลแนะนำให้มาเนี่ยก็คือ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เช่นเดิมเลยนะครับ base EXP อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เนาะ EXP ต่อ odin blessing เก้าสิบสอง นะครับปิโกปิโก้มี stun ด้วยนะ skill stun แล้วก็เป็น monster ธาตุไฟนะครับ ก็ปิดค่อนข้างที่จะยากนิดนึง ก็แนะนำให้มาเป็นปาร์ตี้เช่นเดิมเช่นกันนะครับเอ่อตัวการ์ดของปิโกปิโก้เนี่ยนะครับ ไม่ค่อยได้เป็นที่นิยมเท่าไหร่ แต่ก็เป็นที่จุดที่บอทเวลได้ดีค่อนข้างที่จะมากนะ เพราะว่าให้ base EXP สูงเลยในช่วงเลเวลนี้สูงที่สุดแล้วนะครับ ก็เหมาะกับการเวลอย่างเดียวการ์ดก็ไม่ได้ดีเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูจุดถัดไปเลยนะครับผมจุดถัดมานะครับ monster มิวเทเลอร์นะครับมิวเทเลอร์เนี่ยเป็น monster level สี่สิบสี่ นะครับเลเวลแนะนำให้มาเวลก็คือ สี่สิบสองถึงสี่สิบหก นะครับ base EXP หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะครับ monster ขนาดกลางนะครับ EXP ต่อ odin blessing เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมเพราะว่าการ์ดของมันเนี่ยเพิ่มโบนัสนะครับของสายเวทนะครับ ก็สามารถเอาการ์ดไปขายได้ในช่วงแรกนะครับ สายเวทก็ต้องการค่อนข้างที่จะมากนะครับ เหมาะกับการบอทเวลแล้วก็เก็บการ์ดไปขายได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็เป็นทางเลือกได้เช่นกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปนะครับมาจะเป็น monster โกเลมนะครับ monster โกเลมนะครับผมเป็น monster level สี่สิบเจ็ด นะครับเลเวลที่แนะนำก็คือ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เลยนะครับ Base EXP อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า นะครับ monster monster ขนาดใหญ่นะครับ ให้ base EXP อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า นะครับผม EXP ต่อ Odin Blessing ก็คือ แปดสิบหก นะครับ ตรงนี้จะมีคนมา bot ค่อนข้างที่จะเยอะเนื่องจาก monster ตัวนี้ให้ Final Attack Speed นะครับ อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นการ์ดที่ใช้ยาวๆได้เลยนะครับผม ก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยทำการมาฟาร์มให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ฟาร์มยาวๆได้เลยนะครับ เหมาะกับสำหรับคนที่หาตังค์ด้วยแล้วก็เวลไปด้วยได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดสุดท้ายกันเลยนะครับ จุดสุดท้ายนะครับแมกโนเลียนะครับแมกโนเลียเป็น monster level สี่สิบแปด นะครับ เลเวลแนะนำก็คือ สี่สิบหกถึงห้าสิบ เช่นกันนะครับผม ได้ base EXP อยู่ที่ แปดสิบเก้า นะครับ EXP ต่อ Odin Blessing ก็ แปดสิบเก้า เป็น monster ขนาดเล็กนะครับ monster แมกโนเลียเนี่ยการ์ดเนี่ยดีมากๆเลยนะครับผมก็คือการ์ด Final คี หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหมาะเหมาะกับสายโจมตีกายภาพมากๆ จะมีคนมา bot เยอะนะครับ ช่วงช่วงเลเวล ห้าสิบ เนี่ยก็จะมีคนมา bot อยู่ตรงนี้ยาวๆนะก็ให้เพื่อนๆรีบมาทำการ bot เร่งเลเวลขึ้นมาแล้วก็มา bot นะครับผม โอเค จุดฟาร์ม EXP นะครับ ทั้งหมดผมก็มาแนะนำให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว ตรงไหนไม่ได้พาเดินไปดูก็สามารถติ๊กเข้าแล้วก็เดินไปดูได้เองได้เลยนะครับผม รายละเอียดเพิ่มเติมถ้าใครอยากรู้อะไรให้เม้นไว้ใต้คลิปนะครับ ผมจะมาทำการตัดคลิปแล้วก็ทำคลิปให้นะครับผม ก็ใน อี พี นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดคิดว่าคลิปมันเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วย เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆของทางช่องนะครับ เดี๋ยว อี พี ถัดไปเราจะมาดูจุดบอทนะครับ ของจ็อบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ โอเคเนาะ อี พี นี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย